ครับกลับมาพบกับ Dragon Quest Tactics by NetNaruto ในเช้าวันนี้ เรามาเริ่มกับ สรุปข่าว3ข่าว ที่ร้อนแรงนะวันนี้นะครับ ข่าวที่1ครับจากคุณอย่างแรกก็ต้องขอบคุณคุณวิบูลย์สำหรับข่าว Dragon Quest ใหม่ๆ ที่ลงให้กับทางเพจตลอดเลย เรามาเริ่มข่าวที่1กันดีกว่าข่าวที่1วันที่8เดือน9ครับ จะมีแคมเปญออก3แคมเปญใหญ่ๆครับเป็นฤดูใบไม้ร่วง จุดพีคสั้นๆง่ายๆที่ทุกคนรอคอย อยากได้มาก แจก 3,000 เพชรครับ และมีอย่างอื่นอีกเราก็หวังขอจะเป็นลูกแก้วมังกรลุงที่แบบอัพ S ขึ้น S5 S6 ครับ หลายคนโหยหาสิ่งนี้มาก เรามาดูกันวันที่8เดือน9ว่าจะได้อะไรบ้างนอกจากเจประมาณ 3,000 เพชร ต่อมา อีเวนต์เก่าที่สำหรับผู้เล่น ใครที่ตอนนั้นนะครับเก็บไลอันไม่ทันผมจะบอกว่าไลอัน rank A เนี่ยตัวอีเวนต์เนี่ย ควรจะเก็บให้เป็น5หัวใจลงรัวๆนะครับ เป็นตัวที่ เวลาไปเจอด่านกายภาพหรือลดพลังป้องกันแบบศัตรูแบบแพ้กายภาพนี่แบบ ช่วยได้เยอะเลยครับ ไลอัน มีเพิ่มไม่แหกตัวเอง แถม มีท่าฟันลดพลังป้องกัน คือเป็นกายภาพที่คุ้มค่าเป็นตัวฟรีที่สุดยอดมากใช้บ่อยจริงๆครับตามอีเวนต์ต่างๆดังนั้น อีเวนต์นี้กลับไปครับวันที่14เดือน9 Dragon Quest 4ยังไงก็อย่าลืมเก็บไลอันให้ครบ5หัวใจให้ได้ ต่อไปข่าวที่3ครับ ซึ่งเป็น สุดยอดข่าว สำหรับคนที่อวย Dragon Quest 4ครับ นี่คือ3ตัวจาก Dragon Quest 4ตัวที่1ครับ คือ King Leo ครับ rank S King Leo วนกลับมาครั้งแรก ตู้นี้ผมมาอวย King Leo เพราะว่าผม ตัวมันนะครับ มีเดิน4ช่องในตัวมีฟันไกลระยะ3ช่อง เท่ากับว่าเหมือนมัน ขอบเขตการโจมตีมันคือ7ช่อง มันมีท่าฟันรอบตัวท่าที่1ท่าที่2มีท่าฟัน1ช่องแต่1ช่องมันเนี่ย ฟัน4ทีครับและถ้าฟัน4ทีเนี่ยมีโอกาสลดพลังป้องกันด้วย คือคุณต้องเคยมีตัวละครที่แบบ ตัวละครที่แบบ ฟันทีนึงลุ้นว่าจะติดไม่ติดลดพลังป้องกันแต่นี่ครับฟัน4ทีโอกาสติดลดพลังป้องกันมันจะเยอะกว่าไงเพราะฟัน4ทีโดนดอกไหน ก็มีโอกาสลดพลังป้องกัน ในการโจมตีครั้งเดียว จุดพีคสุดคือท่าพ่นคำรามของราชสีห์แบบ ผมเจอในอารีนาแบบ มันพ่นแบบไร้ธาตุแล้วแบบ แรงมากแรงพอๆน้องๆเวล่าเลยในตอนนี้ผมมองกายภาพที่ดีสุด คือเวล่าอันดับ2สำหรับผมนะไม่อิงจากแรงกิ้งของต่างประเทศใด อันนี้คือผมจัดอันดับด้วยตัวผมเองจากการที่เจอในอารีนาอันดับ1กายภาพของผมอะ คือเวล่า อันดับ2คือคิงเลโอ เดิน7ช่องมีพีคกว่านั้นอีก มีท่าลดพลังป้องกันมีท่าตีไร้ท่าแรงๆเดิน4ช่องในตัวดีกว่านั้นก็คือ มี เมื่อมันลดพลัง HP มันอะลดไป มากกว่า 30% จากเต็ม100อะ มันจะฮิวตัวเองมารอบหนึ่งประมาณ400กว่า คือเฮ้ยมึงครอบคลุม ขนาดนี้4ข้อนะยังมีอีกครับอย่างที่5ตัวมัน เร็วมาก พอๆกับ Killer Machine 2 ครับ เท่ากับว่าตัวมันเนี่ย5ข้อดีเนี่ยอยู่ในตัวมันหมดแล้วโดยที่ยังไม่ต้องซ้ำหนึ่งนะครับ ถ้าคุณซ้ำหนึ่งเนี่ยเด็ดกว่านั้นเยอะคือ มันจะปลุกสัญเขาเรียกผมไปอ่านในแบบเว็บญี่ปุ่นแปลไทยมา คือ มันจะทำให้เวลา turn เลขคู่เอฟเฟกต์คล้ายๆกับ ดาร์คเดอัมตอน turn เลขคู่ มันจะเพิ่ม status ให้ตัวมันตอนทุก turn เลขคู่ ซึ่งผมเลยตอนนี้ ผมมีเพชรอยู่ 42,000 เนี่ย ผมโคตรชั่งใจเลยว่าผมจะเอาไปเปิด คิเรโอ หรือจะเก็บไว้ให้บอสเดสตามมัวร่างจอมมาร อันนี้ก็หลังจากฟังนี้เสร็จคุณก็ไปชั่งใจดูว่าคุณต้องการกายภาพแรงไหมถ้าต้องการคุณเปิดอะไรคิงเลโอไม่ผิดหวังแน่นอน ต่อมา spoil เจ้าหญิงอารีนาครับเจ้าหญิงอารีนาจุติครับตัวที่โอยสำหรับคนเป็นแฟนนะเควส4ครับ ฮีโร่ เจ้าหญิงอารีนา ธาตุเมล่า บนที่สุดที่เห็นชัดเลย คือเดิน หวย1กลายเป็น3และตัวมันจริงๆเมื่อก่อนมันมีท่าต่อยทะลุทะลวงไปหน้าอีก3ช่องเนี่ย นั่นก็โหดเลยนะเดิน2ช่องนี่พอเดิน3ไกล3โอ้โห อย่ายืนแนวแบบหน้ากระดานต่อหน้าอารีนาครับคุณโดนต่อยสวนที่เขาแบบต่อยทะลุทะลวงแบบ3ตัวได้เลย นี่ท่าใหม่ครับ ท่าเมล่าใหม่ เนี่ยเพิ่ม skill arena เท้าตีเพลิงครับ เป็นตีรอบตัวท่าเมล่า damage 280คิดซะว่าคล้ายๆเดโบล่าเดโบล่าจะรอบตัวเป็นกีล่าแต่อารีนาคือรอบตัวเป็นเมล่า และ skill เพิ่ม passive ใหม่คือ turn แรกเพิ่มความเร็วเพิ่มหลบหลีก3 turn สรุป3 turn แรกมันจะโหดร้ายมาก ตีไปคุณจะแบบมีดบ่อยๆโอ้โหปกติเจออารีนา ในอารีนานี่ก็ มันหลบบ่อย ใช้ได้เลยนะนี่เพิ่มความเร็วกับหลบหลีกอีกเอาเถอะ โหดร้ายมากทีเนี้ยเจอเจ้าหญิงอารีนาในอารีนานี่ เลียงได้เลียงครับ ส่วนคริปโตครับ สายนักบวช จะเพิ่ม buff ฉลาดและโจมตี1ขั้น3 turn แรกเป็นเครื่องหมายบวก แต่เด็ดที่แบบว่าถ้าคุณต้องการไปเจอด่าน เนี่ยมันเพิ่มเจอด่านระยะยาวหน่อยแบบอีเวนต์บางอีเวนต์นะครับเนี่ยอยู่รอบตัวมัน MP เด้ง10รอบตัวเป็นรูป เหมือนจากตัวบน2ขวา2คล้ายๆดาวครับ ของชิโด10 turn ก็เหมือนได้ MP ประมาณ100แล้วก็เพิ่ม passive heal มากกว่าเดิมแต่ MP ลดลงเดินบวก1คริปโตผมว่ามันเหมาะกับสายอีเวนต์แต่เจ้าหญิงอารีนานี่เหมาะกับ เนี่ย เพิ่มท่า heal เนี่ยเพิ่มอ๋อนี่ภาพแอคแฮก กับพลังเวท3 turn เพิ่ม MP ผมว่าคริปโตเหมาะกับ อีเวนต์ระยะยาวที่ต้องเล่นนานๆหน่อย ส่วนเจ้าหญิงอารีนานี่ เหมาะกับศึกอารีนาสุดๆ เด็ดตรงที่เพิ่มความเร็วกับเพิ่มหลบหลีก3 turn แรกเนี่ยครับ อารีนาส่วนใหญ่มันจะวัดกันที่3 turn แรกนี่แหละครับ แล้วก็คิงเลโอที่ spoil ไป สุดท้ายขึ้นอยู่กับตัวท่านคนฟังคลิปนี้ คุณจะอวยตัวไหน คุณจะเปิดตัวไหน คุณจะทำตัวไหน อยู่ที่ตัวคุณเราได้บอก ข้อดีข้อเสีย ประมาณหนึ่ง ให้ท่านได้ประกอบการตัดสินใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปการกดถูกใจติดตามแล้วก็กระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง ขอบคุณครับ